ไหนมดเราให้อาหารใหม่สิ ไหนอันนี้นะเอาทำไง จึง เฮ้ย มด มันหายไปไหนอะเฮ้ยเฟียส
ปลากิน
อะไรนะ
ปลากิน
อะไร
พ่อดูนะเวทมนต์ เวทมนต์ เวทมนต์
โอ้ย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  โอ้ย โอ้โหโอเคเสร็จแล้วปะ ไปลูกไปบ๊ายบายปลาก่อน
บายบาย
เดี๋ยวจะมาหาใหม่นะปอปลา
หนูยังไม่ได้เล่น
เล่นอะไรลูก
อยากเล่น
เอาก็ไปเล่นที่บ้านย่าปะ
ไม่เอา บายบาย เธอเดี๋ยวฉันกลับ ก่อนนะ ไม่อยากกลับ หรือ